เดี๋ยวพ่อจะพาทุกคนไปนะคะค่ะหัวหน้า
Ba?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าอย่าเพิ่งอย่าเฝ้า
There, there, there. Because we need some sweet and bring also yai and your mom me.
เออ อันดับแรกขอปิดไฟบ้านก่อนค่ะพลอยไป สาม วันติดแล้วนะคะทุกคน เพื่อนแฟนมาเนาะเพราะช่วงประมาณหกโมงนะคะหกโมงเจอกันอีกแล้วค่ะกับช่อง PloyJay Story นะคะ มื้อนี้พ่อสิพากันไปโอนอวยอยู่สนามช้างอารีนานะคะ เดี๋ยวพ่อจะพาทุกคนไปนะคะ นี่ค่ะหัวหน้า
Ba?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าอย่าเพิ่งอย่าเฝ้า
There, there, there.
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
There, there, there.
Today what we go ช้างอารีนา
Because we need some sweet and bring also yai.
อืม ไปซื้อให้ยายด้วยเนาะ
And your mom me.
เออ วันนี้พ่อไม่อยู่นะคะ ทุกคนไปะแล้วพ่อจะพาทุกคนไปเนาะโอเคค่ะ เราจะไปที่สนามช้างอารีนานะคะ เขามีงานแบบว่าเขาดาวนะคะ ทุกคน เออ อ้าว หัวหน้าคือบ่ปิดไฟ โอ้ย เดี๋ยวเนาะหัวหน้าคอยก็ได้พี่น้องเอ้ยอ่ะขออภัยในความกล้องสั่นนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวพ่อจะพาไปเนาะค่ะเนาะ อันดับแรกขอปิดไฟบ้านก่อนค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเนาะไปปิดบ้านกัน อันหัวหน้าพ่อยเราบอกว่า ไปซื้อขนมให้ยายนะคะ ไปหายางเล่นเนาะ จริงๆพลอยไปสามวันติดแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ เพื่อนแฟนมาเนาะพ่อก็เลยได้พาเราไปเนาะ ไป นี่ค่ะ ปิดบ้านก่อนค่ะพี่น้อง โอเค บรรยากาศนะคะ บรรยากาศเอ่อช่วงประมาณหกโมงนะคะหกโมงมืดแล้วค่ะทุกคน เพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวพ่อสิพาไปค่ะ วันนี้นะคะ ไปหาแบบว่าเอ่อของกินนะคะ ของกินนะ เออ โอเคป่ะป่ะทุกคนค่ะโอเคนี่
Come, come. Let's go. Ba.
ไปใส่เนาะหัวหน้าไปใส่
Ba.
<laughs> ฟังผมหูเรื่องพี่น้องอ่าค่ะ ปิดบ้านเรียบร้อยแล้ว ทุกคนนี่จ้ะ ไปไปที่สนามช้างอารีนากันจักสิหาหมองจอดพอบ่ดูพี่น้องเลยเพราะว่าคนมันหลาย โอ้ยมืดแล้วค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็จะ อันมันก็สิสั้นๆแน่เด้อพี่น้องเด้ออุ้ยหกโมงยี่สิบเอ็ดพี่น้องพลอยคิดผิด ตอนแรกพลอยอันมึงนาฬิกามันเป็นหกโมงครึ่งบัดนี้ เออหกโมงยี่สิบเอ็ดโอเคค่ะ พี่น้องขออภัยหลายๆหกโมงยี่สิบเอ็ดนาทีแต่ก็มืดแล้วค่ะทุกคนมืด อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอันย่ำคืนอันย่ำย่ำอันมืดแน่นอนจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละค่ะพลอยบ่เคยอันเฮ็ดคอนเทนต์ตอนกลางคืนเลยนะคะ มีตอนนี้แหละเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศกลางคืนจ้ะพี่น้องเอ้ยปีใหม่ก็ขับรถแบบ ระวังหน่อยนะคะทุกคนคนในหมู่บ้านพ้อยนะคะรถเข้าเจ้านี่จอดอยู่ข้างทางเป็นรถรถกระบะ บัดนี้อันผู้เล่าเสียชีวิตนี่ ยังเป็นเด็กน้อยอยู่จ้ะเฮ็ดงานอยู่อันซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ล่ะ คนบ้านพ้อยเนาะ ขับไกไปตำรถเอารถเขานะอันคือว่าถึงขาดบ่ดุพ้อยบ่แน่ใจนะนะพี่น้องเอออันนี้ชีวิตคนเรามันมันบ่แน่แหมพี่น้องบ่แน่นอนจ้ะอืมต้อง เนาะจักสิว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะขับรถขับรถขับลาก็ อันรถที่เขาจอดนำขอบทางจังซี่ก็ต้องระวังเนาะพี่น้องเนาะค่อยๆไปจ้ะ เนาะนี่แหละพี่น้องบ้านพ้อยมีป้ายหมู่บ้านแล้วจ้ะตอนแรกมันออกเบิดเนาะนี่จ้ะบ้านห้วยหมู่เจ็ดนะคะนี่บ้านห้วยหมู่เจ็ดอยู่หลังบิ๊กซีบุรีรัมย์ค่ะ
I don't see much there.
อืม have only food
I mean, we walk already.
<laughs> ไปไป ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวพลอยสิพาเขาไปข้างในนะคะเขาก็จะมีแบบว่าอ่าแคมปงแคมปิ้งเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวพลอยจะพาเข้าไปข้างในนะคะว่าอ่าเขามีอะไรขายจริงๆอ่ะพลอยมากับอันพลอยกับมากับเพื่อนของเราแล้วนะคะรอบนึงแต่ว่ารอบนี้มาอีกมาหาของกินเนาะทุกคนเนาะไป มื้อนี้ก็บ่ได้พากย์เสียงนะคะก็สิใส่เสียงสดนะคะ <laughs> แต่ว่าเสียงสดอ่ะ มันข้อเสียอย่างหนึ่งคือเวลามันติดเพลงอ่ะทุกคนเวลาเราโพสต์ลงใน YouTube มันจะ ติดลิขสิทธิ์เออบางเทื่อพ้อยกับแบบว่า การตัดคลิปมันก็แบบว่ายากอะนะทุกคนนะไป อันไหนที่แบบว่ามีเสียงเพลงพลอยก็จะอ่าหลีกเลี่ยงนะคะทุกคน ไป
You know, no small.
ไปไปดูสิ นี่ค่ะลานเบียร์หรือลานหยังสิเนาะทุกคนเอาไป อืมนี่พี่น้องเอ้ยเด็กน้อยก็หลายอยู่อันพ่อแม่เขาก็พามาเนาะทุกคนเนาะ มาอันเมืองไดโนเสาร์ อันนี้อิหยังนี่มอเตอร์โชว์บ่ทุกคนนี่เออมอเตอร์โชว์นะคะ ของอันแบรนด์ ยามาฮ่า นี่ค่ะทุกคน อืม เออเขาเฮ็ดคือเนาะทุกคนเนาะ มองนี่ก็เป็นมองอันโซนแบบเด็กน้อย
น้องๆไปยืนบนขอบสระแล้วกระโดดลงไปแรงๆนะคะ เดี๋ยวจะโดนน้องๆที่
มองนี่ก็สิเป็นอันโซนพวกอันเราขายกาแฟไหมพี่น้องขายกาแฟขายเค้กขายหยังเนาะพี่น้องเนาะ เออเนี่ยแหละค่ะ มาหมองนี่ก็คือ เก่า
Is there?
เดี๋ยวพอสิพาไปเมืองอัน เบเกอรี่นะคะ ทุกคนเป็นร้านกาแฟในบุรีรัมย์นี่แหละค่ะทุกคนแต่เขาแบบมาตั้งบูธเนาะ อันนี้ทุกคนสามารถนั่งได้เลยนะ
Lilla
You taste it.
Camping, camping.
ทุกคนคะเขาก็จะมีไออันนี้ก็จะเป็นนกแบบเหมือนแบบประจำบุรีรัมย์เนาะทุก ขอบคุณค่ะ
อันนี้แนะนำกินตอนร้อนๆจะอร่อยมาก
อ๋อ
หรืออุ่นก็ได้ It tastes better.
Ah, okay.
อืม นี่เขาก็สิแบบว่าพี่น้องค่ะนั่งกินเบียร์ชิวๆเนาะทุกคนเนาะ มองนี่แม่จ้าทุกพี่น้อง ค่ะตอนนี้ก็ได้ซื้อของแล้วแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะเปิดประตูเนาะค่ะเนาะ จ้าหอดบ้านละจ้า นี่แหละค่ะบรรยากาศนะคะ บรรยากาศตอนกลางคืนก็พอจะเอาให้ดูเนาะว่าได้อะไรมาบ้างโอ้ยเนาะพี่น้องแม่งก็ได้หลายถึงบ้านแล้วได้อะไรมาบ้างอ้าว
Ah.
หัวหน้า <laughs> หัวหน้าโชว์สิ หัวหน้าเอาขนมไปให้ยายกันนะคะ
อ่ะเปิดเลยจ้ะ บ้านยายทุกคน เออแล้วหมุนหน้าต่างนี่แหละ
ปลาท่องโกร้านเจ้าดังในบุรีรัมย์นะคะ <laughs> อ่ะยาย จ้าบรรยากาศ ว้ายได้เค้กค่ะนี่เค้กสตรอเบอรี่ว่าสิพอซื้อก็ได้ซื้อคือเก่าอันนี้คือสิ่งที่พลอยชอบมากนะคะนี่พลอยมากินอันนี้แล้วพี่น้อง อ่า นี่ค่ะ อะไรนะเนมอะไรนะอันนี้เขาเอิ่นว่าหยังเกาะเขาเอิ่นว่าหยัง
Garlic bread. Bread.
เออ พลอยออกเสียงบ่ถือจ้ะ นี่แหละเขาเอิ่นว่านี่แหละพี่น้องอันนี้พลอยชอบมากนะคะทุกคนอืม
สวยไหม
งามบอ you say งามบอ
น้ำพอ
อืม งามบอ I think later but today.
Later.
อืม ถ้าพรุ่งนี้ if tomorrow ทำมื้ออื่นแบบว่าเราสิมาอันมาอุ่นในไมโครเวฟค่ะทุกคนไปมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง PloyJay Story นะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะวันนี้
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า <laughs> อุ้ยพี่น้องเอ้ยนะ ขออนุญาตสวีทขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ โชคดีมีชัยค่ะ Happy New Year ค่ะ